นานเหลือเกิน ตั้งแต่วัน
ครับวันนี้
ที่เราต้องเจอ
ก็ ทำจานไฮโลรีโมทเพิ่งเสร็จนะครับ
ได้แต
ก็มีจานหลายรุ่นนะครับ
่ส่งความรั
วันนี้ก็
ก
มีจานนะครับ
ฝากมากับสายลม
จานกดได้ทั่วจานครับดูนะครับ นะครับดูตูดครับสวยไหมครับ นี่กำลัง
ห่มใจ
ตากลมอยู่ครับเนี่ย
คน รักคน
ตูดอย่างนี้เลยเหมือนวัดดวงเลย
เคยใกล้
ยังไม่แห้งนะครับไม่ไม่กล้านั่น
ห่าง
อันนี้กดได้ทั่วจานเลยครับ
กันไป ใจยังห่วงหา
เนี่ย ตูดสวยมากครับ ตูดสวยมากถามว่าไปเล่น
กาสลองสาวน้อยลานนา
กับพวกเสือนี่ได้เลยตั้งตรงไหนกดไปได้หมดตูดนี่ระดับ
กลับ คืนมาแล้วแม
สุดยอด สวยที่สุดในประเทศไทยตูดครับจานรีโมทรุ่นนี้นะครับสวยสวยสวยจริงๆแล้วก็ มี จาน รีโมทลูกใส
กว้างใหญ
นะครับ จานรีโมท่ลูกใส
มีจุดหมาย
หน้านิ่ม ตูดก็สวยพอพอใช้ได้พอใช้ได้ครับเนี่ยครับ
ที่ใจ ต้อง
ตูด อันนี้มันเป็น
ทุ่มเท
ถ้าจะทำตูดสวยๆมันอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า
ด้วยความรั ก
อันนี้ มันจะคนละรุ่นอันนี้มันมีทุ่นทุ่นอยู่
ด้วย แรงใจที่มี
หมุนทุ่นไว้ตูดเนี่ยถ้าทำตูดอย่างนี้ก็ได้
ผ่านคืนวัน่
แต
ที่แสนลำบาก
ได้อย่างเสียอย่าง คือถ้าทำ
ด้วยความรัก
ตูดอันนั้นมันก็ เราต้องใส่ถ่านู
ในใจ ล กนี
ก้อนเล็กนะครับตูดบางเลยเห็นไหม
้ บอกตัวเอง
สวยมาก
ว่าต้องได้ดี
ตัวนี้สวยใช้ได้เลยครับเนี่ย
จึงม
รีโมทีลูกใสนะครับ
วันนี้จนได้
ทำตูดสวยก็ได้ตูดวัดดวงก็ได้ราคาก็แตกต่างไปอีก
โอ้
ของมันทำยากนะครับราคาก็ แตกต่างแล้วก็มีอะไรอีกในที่ทำเสร็จ
หอมกลุ่น อุ่นไอ อบ
เครื่องจับน้ำยาน้ำยาแบบชาร์จไฟรุ่นใหม่
ดิน โอ้
เนี่ยเครื่องจับหลอดน้ำยารุ่นใหม่นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับชาร์จไฟเห็นไหม
หอมกลุ่น
เตรียมส่งนะครับทำเตรียม
แผ่นดินของแม
ให้ลูกค้า เตรียม
่
<coughs> นะครับสนใจก็โทรได้นะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ฐานเล็กฐานเนี่ย เห็นไหมครับ สวยสวยครับใช้ได้ ใช้ได้แล้วไม่กวน ในรุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นสุดยอดของผมเลยรุ่นที่ผมถ้าผมไปเล่นผมจะใช้รุ่นนี้ไม่กวนไม่รวนแล้วก็ ดีครับรุ่นนี้ดี ไฟออกน้อยประหยัดไฟ
ด
ใช้ได้น้ำยาอ่อนีก็จับได้แรงครับ
เหลือเกิน
แล้วก็
ที่วันนี
เอาเดี๋ยวทำมันนี้ให้ดู
้ได้มาพบหน้า
จะรีโมทลูกใสที่ผมพูดให้ฟังครับเนี่ยครับ
อุ่นอ้อมกอดล้านนา
เห็นไหมครับ ลูกก็สวยนะครับตามันก็อยู่ประมาณนี้ครับนะครับ
ได้กลับ
ตาไม่ลึกนะครับลูกใสเนี่ยสวยด้วย
คืนมาบ้านเฮา
ดูครับเนี่ย สวยงามมากเลยสวย
หอบเอาความรัก
เห็นไหม แล้วก็เวลาเราเขย่า
ความฝันใฝ่ หอบดวงใจ
ลองดูครับ
กลับ มาแนบหนาว
เนี่ย เวลาเราเขย่ามันมันจะดูดมันจะ อันนี้นะอันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่ลูก อันนี้ลูกคนละหนนะครับนี่ห้าหนครึ่งอันนี้ห้าหนนี่ทดลองให้ดูนี่คือลูกมันที่แพ็คอยู่นี่คือห้าหนไม่อยากแกะครับเพราะว่ามันแพ็คไว้แล้วแพ็คขี้เกียจแพ็คอีกนะครับ มาดูนะครับ
หอมกรุ่น
เห็นไหมครับ เขย่ามันจะล็อกอยู่เลยเวลานั้นเราก็กดสมมติว่าเขาหกสูงเต็งหกแล้วก็ กดเอี่ยวเห็นไหมครับกดเอี่ยวขึ้นมา
หอมกลิ่น
อ่าดู
แผ่นดินของแม
เห็นไหม่ ดูนะครับ ฝาครอบเข้าไปเขย่า เนี่ยเห็นไหม พอเขย่ามันก็จะอยู่ที่เดิมอะครับสี่เห็นไหมนะครับ สี่ อันนี้ดีเลยมันจะดูดดูดนี่มันจะมีจุดดูดอยู่เลยครับเห็นไหมครับเห็นดูดอยู่เลย กด <coughs> กด ไม่ไม่ค่อยมีเสียงนะครับเห็นไหมครับก็ได้ดูเนี่ยนะก็ได้เห็นไหมครับ สวยด้วยตัวนี้ดี ใช้ได้ครับใช้ได้ดีแจ๋วเลย ถ้าใครต้องหาอยู่ก็โทรมานะครับโทรมาคุยกัน เดี๋ยวเบอร์ผมจะทิ้งไว้ให้โทรมาคุยมาปรึกษาได้นะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ขายได้ก็ขาย นะครับขายไม่ได้ก็ไม่ขายนะครับนะ คนเราคุยกันดู นะครับพอเขย่าขึ้นปุ๊บสี่ก็อยู่สี่สามสามเอาผมจะครอบลงไปครอบปุ๊บ เนี่ยผมกดรีโมทนะครับดูรีโมทเห็นไหมกดปั๊บเห็นไหมกดแล้ว เป็นหกแล้วครับเห็นไหมทีนี้เป็นสี่สามสาม อ่าพอกดขึ้นมาเป็นหกปุ๊บเลยเนี่ยครับเห็นไหม
คืน
กดปุ๊บเป็นหก
แล้วแม่
ขอจบคลิปเท่านี้นะครับมีอะไรก็โทรมาคุยกันนะครับสวัสดีครับ